อยากเป็นอาชีพอะไร ร้อยละเก้าสิบจะบอกว่าอินฟลูเอนเซอร์
พูดถึงอินฟลูเอนเซอร์ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนนั้นให้ความสนใจ และก็อยากจะมาลองประสบการณ์ด้านนี้เหมือนกันนะครับ
เปิดเรทราคาการจ้างงานอินฟลูเอนเซอร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โพสต์ละแสนจะต้องมีคนตาม เท่า ไหร่
Influencer Marketing ในปัจจุบันนะครับเริ่มมีความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ผมกำลังพูดถึงเรื่องของอาชีพการเป็นยูทูบเบอร์และก็อินฟลูเอนเซอร์กันด้วยครับ
ใครที่สนใจอยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์บ้างอะทุกวันนี้เราเข้ามายังทันไหมตกขบวนหรือยังแล้วต้องทำตัวยังไงบ้างนะคะ วันนี้เรามีทุกกลเม็ดมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันค่ะ
ห้า อี Plus Next Influencer นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยีเป็นฐาน ร่วมกับวิธีการสอนแบบสืบเสาะ เพื่อพัฒนาสมรรถนะการสื่อสารและการอยู่ร่วมกับธรรมชาติและวิทยาการอย่างยั่งยืน ผู้จัดทำ คุณพงษ์พิพัฒน์ พันธุ์สุข คุณวัฒนสิทธิ์ ชุนโอภาส คุณ Warayuphat Thampuan และคุณศิริพร ขันแก้ว เสนอ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศักดาสวาทนันท์ กระบวนวิชา ศูนย์หกสามเจ็ดศูนย์ห้า นวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ร่วมสมัย ประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาขาวิชาหลักสูตรและการสอน ภาควิชาพื้นฐานและการพัฒนาการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
สวัสดีครับ กลุ่มของพวกเราวันนี้จะมานำเสนอนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ โดยใช้เทคโนโลยีเป็นฐาน ร่วมกับวิธีการสอนแบบสืบเสาะ ห้า อี Next Influencer เพื่อพัฒนาสมรรถนะการสื่อสาร และการอยู่ร่วมกับธรรมชาติ และวิทยาการอย่างยั่งยืน รายละเอียดจะมีอะไรนั้น เราไปดูที่มาและความสำคัญของนวัตกรรมนี้กันเลยครับ
ในยุคดิจิทัล สื่อเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือสำคัญอีกรูปแบบหนึ่ง ที่ช่วยให้ครูผู้สอนจัดการเรียนการสอน รวมถึงการพัฒนาผู้เรียนให้ดียิ่งขึ้น เนื่องจากปัจจุบันผู้เรียนมีความรู้ความสามารถทางเทคโนโลยีมากขึ้น อีกทั้งอุปกรณ์ต่างๆที่รองรับการเรียนรู้ของนักเรียนค่อนข้างหลากหลาย และเพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดสมรรถนะต่างๆ การนำเทคโนโลยีมาบูรณาการร่วมกับการจัดการเรียนการสอน จึงเป็นสิ่งสำคัญ และมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ใช้ความสามารถของตนเองในการเรียนรู้ได้อย่างเต็มที่ อีกทั้งยังกระตุ้นความสนใจในการเรียนได้มากขึ้น จากการใช้เทคโนโลยีในการสร้างสื่อให้มีความหลากหลาย และยังเป็นการเตรียมความพร้อมของนักเรียนเพื่อเข้าสู่สังคมยุคใหม่ ดังนั้นเทคโนโลยีจึงเป็นทางเลือกในการเรียน เพื่อตอบสนองการเรียนรู้และการสื่อสาร เป็นที่ต้องการของทั้งภาครัฐและเอกชน รวมถึงภาคอุตสาหกรรมและธุรกิจทุกแขนง และคาดว่าความต้องการนี้จะเติบโตขึ้นอีกมากในอนาคต แต่เนื่องจากการพัฒนาของเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา บางอาชีพอาจถูกแทนที่ด้วยเทคโนโลยี บางอาชีพควรถูกลดความสำคัญลง ดังนั้นทุกคนจึงต้องพัฒนาตนเองเพื่อให้สามารถทำงานร่วมกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงได้ อาชีพอินฟลูเอนเซอร์ เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของกลุ่มเป้าหมาย รวมถึงกลุ่มผู้บริโภค ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจซื้อ การตัดสินใจติดตาม การตัดสินใจเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ โดยอินฟลูเอนเซอร์จำเป็นต้องมีผู้ติดตามในโซเชียลมีเดียที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของทางแบรนด์ และความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสินค้าบริการ หรือกิจกรรมต่างๆของแบรนด์ เพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง ดังนั้น การจัดการเรียนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า ขั้นตอน หรือ ห้า อี of Inquiry Based Learning จะช่วยสนับสนุนให้ผู้เรียนสามารถค้นพบความรู้ หรือเชื่อมโยงความรู้ที่มีอยู่เดิม หาแนวทางแก้ปัญหาได้ด้วยตนเอง แล้วนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นกระบวนการเรียนรู้ที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสวงหา ศึกษาค้นคว้า ลงมือปฏิบัติ เพื่อสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง เป็นรูปแบบที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีบทบาทสำคัญในการเป็นผู้อำนวยความสะดวก ในการสนับสนุนให้ผู้เรียนแสดงบทบาทของตนเองให้เต็มที่รู้ฐานสมรรถนะที่มีเป้าหมายให้ผู้เรียนสามารถปฏิบัติงานได้จริง
การเรียน
โดยใช้ความรู้ ทักษะ เจตคติ และคุณลักษณะต่างๆที่ได้เรียนรู้มา ช่วยให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะตามที่ต้องการ ส่งเสริมให้ผู้เรียนนำความรู้ ทักษะ เจตคติ และคุณลักษณะไปใช้ในการปฏิบัติจริง ในสถานการณ์ต่างๆในการทำงาน และในชีวิตประจำวัน จนเกิดเป็นสมรรถนะในระดับที่ต้องการ สามารถนำไปใช้ในการทำงาน แก้ปัญหา และใช้ในสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น
ของโรงเรียน
ที่มีอัตลักษณ์เชิงพื้นที่ บริเวณหมู่บ้านขุนแปะ ที่มีการท่องเที่ยวแบบโฮมสเตย์ สวนดอกไฮเดรนเยีย มีทั้งโครงการหลวง นาขั้นบันได น้ำตก รวมไปถึงอาหารและผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่นอาหารพื้นบ้าน ข้าวเบอะ ตำน้ำปู ข้าวปลุกงา หรือผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น ผ้าทอ เครื่องจักสาน อีกทั้งยังมีพื้นที่เกษตรกรรม ทั้งการปลูกพืชผักและปลูกไม้ดอก
กลุ่มของพวกเราจึงมีความสนใจเพื่อจะออกแบบนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยีเป็นฐาน หรือ ห้า อี Next Influencer เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะการสื่อสาร และการอยู่ร่วมกับธรรมชาติและวิทยาการอย่างยั่งยืน โดยมีกระบวนการในการทำงานดังนี้
นวัตกรรม ห้า อี เอส Plus Next Influencer เป็นนวัตกรรมการเรียนรู้ที่นำเอาเทคโนโลยีที่ใช้สนับสนุนการเรียนรู้มาสังเคราะห์ร่วมกับการเรียนรู้แบบสืบเสาะ เพื่อพัฒนาสมรรถนะการสื่อสารของนักเรียนและการอยู่ร่วมกับธรรมชาติและวิทยาการอย่างยั่งยืน เทคโนโลยีที่ใช้สนับสนุนการเรียนรู้ในนวัตกรรม ห้า อี เอส Plus Next Influencer ประกอบไปด้วย ห้า ขั้นตอน หนึ่ง ขั้น Engage เป็นการสร้างความสนใจ ซึ่งเทคโนโลยีที่เราใช้ในขั้นนี้ก็คือ YouTube ครูได้นำเอาคลิปวิดีโอของ Influencer ที่ประสบความสำเร็จ และมีชื่อเสียงในการสร้างคอนเทนต์ที่น่าสนใจ มาให้นักเรียนดูเพื่อให้เกิดคำถามที่นักเรียนสนใจ และนำไปสู่คำตอบของ บทเรียนในขั้นตอน
ขั้นที่สองขั้นที่สอง
ขั้นตอน
ขั้น Explore ขั้นสำรวจและค้นหา เทคโนโลยีที่เราใช้สนับสนุนการสอนในขั้นนี้ นั่นคือแอปพลิเคชัน Voice to Text เราใช้ในการแปลงเสียงบทสัมภาษณ์คนในชุมชน เกี่ยวข้องกับแหล่งท่องเที่ยวต่างๆที่น่าสนใจในชุมชน แล้วแปลงเป็นข้อมูลพร้อมที่จะนำเอาข้อมูลนั้นไปรวบรวมและจัดกระทำใหม่ในขั้นตอนที่สามต่อไป ขั้นที่สาม ขั้น Explain เป็นขั้นรวบรวมและอภิปรายความรู้ที่ได้จากการสำรวจและค้นหาในขั้นที่สอง นักเรียนจะนำเอาข้อมูลที่ได้จากการสำรวจและสัมภาษณ์คนในชุมชนมาสร้าง Storyboard โดยเราจะใช้เทคโนโลยีที่สนับสนุนในขั้นนี้ก็คือ Canva ซึ่ง Canva เราจะเอามาจัดกระทำข้อมูลใหม่ให้มีความน่าสนใจ รวมไปถึง รวบรวมเรียบเรียงการนำเสนอข้อมูล ที่น่าสนใจมากขึ้น ขั้นที่สี่ Elaborate ขั้นขยายความรู้ เทคโนโลยีที่ใช้สนับสนุนการสอนในขั้นนี้ เราจะใช้ Canva และ วี เอ็น Video Editor ในการที่จะนำเอา Storyboard ในขั้นที่สาม มาสร้างเป็นคลิปวิดีโอที่น่าสนใจ จากนั้นนำคลิปวิดีโอไปแชร์ในโลกออนไลน์ เพื่อดูว่า feedback กลับมาดีหรือไม่ดีอย่างไร เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขคลิปวิดีโอของนักเรียน
ห้า Evaluate เป็นขั้นประเมินการเรียนรู้ นักเรียนจะทำการประเมินการเรียนรู้ของตนเองและของเพื่อนกลุ่มอื่น โดยผ่านเครื่องมือที่ถูกออกแบบมาให้มีความหลากหลายในการประเมินการเรียนรู้อย่างเหมาะสม
สวัสดีค่ะ สำหรับลำดับถัดไปจะเป็นแผนจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการในรายวิชาเพิ่มเติม โดยใช้นวัตกรรม ห้า อี Next Influencer โดยรายละเอียดเนื้อหาวิชาจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามดูพร้อมๆกันนะคะ สำหรับแผนจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการรายวิชาเพิ่มเติม Next Influencer จะประกอบไปด้วย เจ็ด หน่วยการเรียนรู้ ใช้เวลาในการจัดการเรียนรู้ทั้งหมด ยี่สิบ สัปดาห์ เริ่มจากหน่วยที่ หนึ่ง ตามมาดูรอบรู้สู่อัตลักษณ์ ใช้เวลาในการเรียนรู้ทั้งหมด สอง สัปดาห์ โดยผู้เรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพและสิ่งที่มีอยู่ในชุมชน รวมถึงสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์ของชุมชน หน่วยที่ สอง ชุมชนหน้าเดียว ใช้เวลาจัดการเรียนรู้ทั้งหมด สาม สัปดาห์ สำหรับหน่วยนี้ นักเรียนจะได้ใช้ทักษะและสมรรถนะที่จำเป็นของอาชีพ รวมถึงสังเคราะห์องค์ความรู้และสร้างสรรค์งานเขียน หน่วยที่ สาม เดินหนึ่งข้างหนึ่งเขา ใช้เวลาจัดการเรียนรู้ทั้งหมด สาม สัปดาห์ ในหน่วยนี้ผู้เรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการประยุกต์ต่อยอดองค์ความรู้จากการทำโปสเตอร์ สำหรับหน่วยที่ สี่ อาสาพาไปเที่ยว ใช้เวลาจัดการเรียนรู้ทั้งหมด สาม สัปดาห์ หน่วยนี้ผู้เรียนจะได้สังเคราะห์องค์ความรู้และสร้างสรรค์งานสื่อจากวิดีโอคลิป หน่วยที่ ห้า แม่ค้าหน้าคอม ใช้เวลาจัดการเรียนรู้ทั้งหมด สาม สัปดาห์ สำหรับหน่วยนี้ผู้เรียนจะได้สังเคราะห์องค์ความรู้และสร้างสรรค์งานเขียน โดยการใช้กราฟิกดีไซน์ หน่วยที่ หก ฉันจะเป็นดาว สำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้ใช้เวลาทั้งหมด สาม สัปดาห์ ผู้เรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการพูดโน้มน้าวใจ และการสร้างสื่อดิจิทัลเพื่อการขาย หน่วยที่ เจ็ด Live and Gallery Walk สำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้ใช้การเรียนรู้ทั้งหมด สาม สัปดาห์ ผู้เรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการพูดนำเสนอผลงาน และการสังเคราะห์ผลงานการดำเนินงานค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างแผนบูรณาการจัดการเรียนรู้ รายวิชาเพิ่มเติมที่มีการนำไปใช้ เราขอยกตัวอย่างแผนหน่วยที่ สี่ Walk อาสาพาไปเที่ยว ในการจัดการเรียนรู้ทั้งหมด เจ็ด หน่วย เราใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ สำหรับแผนหน่วยนี้ ขั้นตอนแรกจะเป็นขั้นสร้างความสนใจ จุดประสงค์การเรียนรู้คือ นักเรียนสามารถตั้งประเด็นคำถามที่น่าสนใจเกี่ยวกับเทคนิคการนำเสนอ ที่จะนำไปสู่การสร้างสรรค์ความเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ส่วนกิจกรรมการเรียนรู้ ครูจะใช้คลิปวิดีโอจาก YouTube เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้นักเรียน จากนั้นนักเรียนจะร่วมกันตั้งคำถามคนละหนึ่งคำถาม และเลือกคำถามที่น่าสนใจเพื่อนำไปสู่การเรียนรู้ในขั้นที่สอง ส่วนเครื่องมือวัดและประเมินผลในขั้นนี้ เราจะใช้แบบประเมินความสามารถในการตั้งคำถาม เกณฑ์ในการวัดก็จะเป็นเกณฑ์การประเมินความสามารถในการตั้งคำถามค่ะ ขั้นที่สอง ขั้นสำรวจและค้นหา จุดประสงค์การเรียนรู้ในขั้นนี้คือ นักเรียนสามารถทำการสำรวจและเก็บรวบรวมข้อมูลจากสภาพจริงในชุมชน โดยใช้เทคโนโลยีช่วยในการเก็บรวบรวมข้อมูล กิจกรรมการเรียนรู้ ครูจะชี้แจงและอธิบายกิจกรรม การลงพื้นที่สำรวจสภาพจริงในท้องถิ่น จากนั้นนักเรียนจะไปสำรวจและเก็บข้อมูลจากสภาพจริงในชุมชนว่ามีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอะไรบ้างในชุมชนขุนแปะ เพื่อรวบรวมข้อมูลนำมาจัดกระทำคลิปวิดีโอเชิงท่องเที่ยว โดยมีการใช้แอปพลิเคชัน แปลงเสียงเป็นข้อความ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เครื่องมือวัดและประเมินผลเป็นแบบประเมินความสามารถในการสำรวจและเก็บรวบรวมข้อมูล โดยใช้เกณฑ์การประเมินความสามารถในการสำรวจและเก็บรวบรวมข้อมูล ขั้นตอนที่สาม ขั้นอภิปรายและลงข้อสรุป สำหรับขั้นนี้มีจุดประสงค์การเรียนรู้คือ นักเรียนสามารถอภิปรายผลจากการสำรวจและเลือกหัวข้อที่สนใจ เพื่อทำการวางแผนจัดทำสตอรี่บอร์ด โดยใช้โปรแกรม Canva กิจกรรมการเรียนรู้ในขั้นนี้ นักเรียนจะมีการอภิปรายผลจากการสำรวจ และเลือกหัวข้อที่สนใจ เพื่อทำการวางแผนจัดทำสตอรี่บอร์ด โดยใช้โปรแกรม Canva สำหรับนำเสนอข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนบ้านขุนแปะ เครื่องมือที่เราใช้ในการวัดและประเมินผลเป็นแบบประเมินความสามารถในการวางแผนจัดทำสตอรี่บอร์ด โดยใช้โปรแกรม Canva โดยใช้เกณฑ์การประเมินความสามารถในการวางแผนการจัดทำสตอรี่บอร์ด ที่ใช้โปรแกรม Canva ในการจัดทำค่ะ ขั้นที่สี่ ขั้นขยายความรู้ สำหรับในขั้นตอนนี้มีจุดประสงค์การเรียนรู้คือ นักเรียนสามารถสร้างสรรค์ผลงานที่ได้จากการทำงานกลุ่ม โดยใช้เทคโนโลยีช่วยในการสร้างผลงาน ขั้นตอนในการจัดกิจกรรม นักเรียนจะนำเอาสตอรี่บอร์ดที่ได้ทำการออกแบบ และวางแผนร่วมกันในกลุ่ม มาจัดทำเป็นคลิปวิดีโอ โดยใช้โปรแกรม Canva และโปรแกรมตัดต่อวิดีโอ วี เอ็น Editor เครื่องมือที่ใช้ในการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน เป็นแบบประเมินความสามารถในการสร้างสรรค์ผลงาน โดยใช้เกณฑ์การประเมินความสามารถในการสร้างสรรค์ผลงานของผู้เรียน สำหรับขั้นตอนสุดท้าย ขั้นที่ห้า ขั้นประเมินผล จุดประสงค์การเรียนรู้ในขั้นนี้คือ นักเรียนสามารถนำเสนอ แสดงความรู้ความเข้าใจจากสิ่งที่ศึกษาค้นคว้าได้อย่างถูกต้องเหมาะสม โดยใช้เทคโนโลยีช่วยในการประเมิน โดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้คือ นักเรียนและครูร่วมกันประเมินผลงานคลิปวิดีโอ โดยครูให้นักเรียนทำการอัปโหลดผลงาน คลิปวิดีโอลงในแพลตฟอร์มดิจิทัล เช่น TikTok YouTube และนำคะแนนจากยอดไลค์ โดยใช้เกณฑ์การประเมินที่ครูสร้างขึ้น จากนั้นครูสร้างแบบประเมินผลงานในรูปแบบออนไลน์ โดยใช้ Microsoft Form เพื่อให้นักเรียนประเมินผลงานของตนเองและของเพื่อนกลุ่มอื่นๆ เครื่องมือที่ใช้ในการวัดประเมินผลในขั้นตอนนี้ เป็นแบบประเมินความสามารถในการนำเสนอความรู้ผ่านสื่อสร้างสรรค์ โดยมีเกณฑ์การประเมินความสามารถในการนำเสนอสื่อ ความรู้ผ่านสื่อสร้างสรรค์
ใช้นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยีเป็นฐาน ร่วมกับวิธีการสอนแบบสืบเสาะเพื่อพัฒนาสมรรถนะการสื่อสารและสมรรถนะการอยู่ร่วมกับธรรมชาติและวิทยาการอย่างยั่งยืน พบว่าผู้เรียนมีสมรรถนะด้านการสื่อสารอยู่ในระดับที่ดีมาก และมีสมรรถนะด้านการอยู่ร่วมกับธรรมชาติและวิทยาการอย่างยั่งยืนอยู่ในระดับดี ปัจจัยที่ส่งผลให้นวัตกรรมประสบความสำเร็จ คือได้รับความร่วมมือจากทุกๆฝ่าย อันประกอบไปด้วย ผู้บริหารเล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนานวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ มีการสนับสนุนด้านงบประมาณ สื่อ และอุปกรณ์ในการจัดการเรียนรู้ ครูมีการวางแผนการดำเนินงานและการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน พี แอล ซี นักเรียนให้ความร่วมมือในการเรียนรู้และสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง ผู้ปกครองและชุมชน ให้การส่งเสริมสนับสนุน ช่วยเหลือในเรื่องของแหล่งเรียนรู้ภายในชุมชนและการเป็นวิทยากร นอกจากนี้นะครับ นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยีเป็นฐาน ร่วมกับวิธีการสอนแบบสืบเสาะเพื่อพัฒนาสมรรถนะการสื่อสารและการอยู่ร่วมกับธรรมชาติและวิทยาการอย่างยั่งยืน ยังสามารถที่จะเชื่อมโยงไปถึง สี่ สมรรถนะหลัก อันประกอบไปด้วย สมรรถนะการจัดการตนเองอย่างมีสุขภาวะ สมรรถนะการคิดขั้นสูงและการเรียนรู้ สมรรถนะการจัดการตนเอง และการทำงานเป็นทีม รวมไปถึงสมรรถนะการเป็นพลเมืองที่ดีอีกด้วยครับ Never stop learning because life never stop teaching อย่าหยุดที่จะเรียนรู้ เพราะว่าชีวิตไม่เคยหยุดที่จะสอนเรา ขอบคุณและสวัสดีครับ